คือ พี วี นี่คือเป็นอะไรเดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆนะคะเนาะ แต่โครงสร้างที่เราสามารถที่จะทำธุรกิจได้คือโครงสร้างโมบายหรือโครงสร้างหนึ่งหมื่น พี วี โครงสร้างนี้ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ สี่หมื่น บาท เป็นโครงสร้าง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือเอาเงิน สี่หมื่น นี้ไปซื้อสินค้าให้ครบ หนึ่งหมื่น พี วี มาสินค้าของเรามันจะมี พี วี อยู่ข้างกล่อง อย่างตัวอย่างที่เราเห็นบนเวทีนะคะมันจะมีพวกกลุ่มมันมีสี่กลุ่มด้วยกันกลุ่มของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่นำเข้าจากอเมริกาได้รับมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ มาตรฐานตัวนี้ค่ะ เคยเห็นไหมคะมันอยู่ในน้ำดื่มคริสตัลช้างสีซึ่งปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกยอมรับนะคะมีมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมีของปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยออร์แกนิกแล้วก็มีพวกอ่าอุปโภคบริโภคสบู่ยาสีฟันแล้วก็มีเครื่องสำอางสิ่งเหล่านี้นะคะเราจะใช้เงินประมาณ สี่หมื่น บาทในการซื้อสินค้าในคราวเดียวกันครั้งเดียวจบสินค้าก็อยู่ที่ตัวเราไม่ได้หายไปไหนนะคะทีนี้ตัวเงินสี่หมื่นก็คือเป็นตัวสินค้าเราจริงไหมคะอยู่ในตัวเราถ้าเราอยากขายทุนคืนเราก็ขาย แต่ถ้าเราไม่ขายเราให้พ่อแม่ทานก็แล้วแต่เรา แต่ถ้าเราขายได้ทุนคืนพร้อมกำไรแต่โครงสร้างตรงนี้อยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตไม่ต้องลงทุนอีกแบบนี้คุ้มป่ะคะเคยเห็นป่ะคะแบบนี้ ลงทุนครั้งเดียวจบ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับร้านขายของชำ เรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเราไปซื้อของจากแมคโครมาขายที่ร้าน สินค้าเริ่มหมดเราต้องไปซื้อมาใหม่เป็นเงินทุนหมุนเวียนจริงไหมคะปิดร้านไม่ได้ปิดร้านก็ไม่ได้เงินแต่ธุรกิจของเราก็คล้ายๆกันค่ะแต่เพียงแค่ลงทุนครั้งเดียว สามารถเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตใช้โครงสร้างนี้ทำเงินตลอดชีวิตแล้วโครงสร้างนี้มันจะทำเงินแบบไหนมีวิธีการแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นให้พี่คัดรายชื่อขึ้นมาเลยอย่างน้อยๆห้าถึงสิบรายชื่อแล้วแต่เรา รู้จักใครคัดมาให้หมดค่ะอย่างเช่นเราจะขึ้นบ้านใหม่เราจะแต่งงานใหม่หรือเราจะทำอะไรก็แต่เราจะเชิญใครมาบ้านบ้างทำแบบนั้นเลยแล้วหาคนแค่สองคนที่เห็นด้วยกับเราอาจจะเป็นนายกหรือนายขอโดยที่มีทีมงานนะคะลงไปช่วยในช่วงเริ่มต้นห้ามทำเองเด็ดขาดให้ทีมงานลงไปช่วยให้คนงานลงไปคุยให้ในช่วงต้นที่เรายังไม่เข้าใจธุรกิจ แล้วกติกาของเราก็คือว่าชวนใครมาก็ตามต้องทำให้เขามีรายได้ สมมติว่าพี่ตัดสินใจเชื่อมในกอกับในขอมาเราต้องลงมาช่วยในกอกับในขอให้เขามีรายได้โดยการที่มีทีมงานที่มีประสบการณ์พาทำ ค่ะแล้วสักพักหนึ่งองค์กรเขาก็ต้องเติบโตค่ะ องค์กรเติบโตสมมติว่าฝั่งนี้มาสักสองแสนคะแนน ฝั่งนี้มาสักสามแสนคะแนน วิธีการถ้ามีคะแนนฝั่งน้อยก็เรียกว่าฝั่งทีมอ่อนถ้าเป็นโครงสร้าง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายให้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกโครงสร้าง วิธีการตีเงินตัด balance ที่คะแนนฝั่งน้อยค่ะถ้าฝั่งนี้มี สองแสนตัดที่ สองแสน ฝั่งนี้มี สามแสน จริงไหมคะ อีก หนึ่งแสน ตรงนี้ไม่ตัดทิ้งค่ะยกไปรอบถัดไปให้กับเราบริษัทไม่เอาเปรียบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณ สองแสน ตรงนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาท สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สองแสน ตรงนี้ออกอยู่ที่ สองหมื่น บาท รวมแล้วออกอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาท อันนี้คือมารอบเดียวนะคะนี่เพราะของเราจ่ายทุกอังคารศุกร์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 และวันที่สิบของเดือน สมมติว่าการจ่ายอังคารศุกร์ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วได้เงินนะคะของเราคือต้องทำถ้ามียอดเข้าวันจันทร์วันอังคารตัดรอบวันอังคารเงินออกให้เราวันศุกร์ถ้ามียอดเข้าวันพุธพฤหัสศุกร์ตัดรอบวันศุกร์เงินออกให้เราวันอังคาร แบบนี้ค่ะถ้ามาแปดรอบคูณแปด ตะกร้ ใบนี้ตะกร้า mobile เขาเรียกว่าตะกร้า mobile รับได้สูงสุดอยู่ที่ห้าแสนหกหมื่นบาทเท่านั้น ถ้าเลยจากนี้ปัดเข้าบริษัท คือต่อเดือนหนึ่งเราสามารถทำได้สูงสุดได้เท่านี้ ถ้าเป็นตะกร้า mobile เพราะของเราถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามสคบถ้าใครมาบอกเราว่าลงทุนหลักร้อยหลักพันแต่สามารถทำได้หลายหมื่นหลายแสนเป็นไปไม่ได้ บริษัทจะเอาจากไหนมาจ่ายกับเราจริงไหมคะนั่นคือของผิดกฎหมายแชร์ลูกโซ่แต่ของเราถูกต้องตามกฎหมายและเงินทุกบาททุกสตางค์ก่อนเข้าบัญชีมันจะหักภาษีก่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงรอบเสียภาษีเสียภาษีตามปกติ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะและยิ่งสำคัญไปกว่านั้นเงินที่เข้าบัญชีเราเป็นแบบนี้ค่ะ เอส เอ แอล เป็นแบบเงินเดือนเหมือนกับข้าราชการที่กรุงไทยที่เงินเดือนหนึ่งครั้งแต่ของเรากรุงเทพให้เลยค่ะอาคาสุขอาสุขแล้ววันที่สิบถ้ามีเงินยอดเข้าให้เป็นเลยค่ะ เอส เอ แอล เป็นแบบเงินเดือนธนาคารกรุงเทพเป็นคนให้เลยนะคะแล้วทีนี้ โครงสร้างสูงสุดของบริษัทเขาเรียกว่าโครงสร้างนี้ค่ะโครงสร้างสต็อกกิฟใช้เงินลงทุนอยู่ที่สองไอใช้ พี วี อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน พี วี ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ไม่เกิน แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท เขาเรียกว่าโครงสร้าง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นโครงสร้างสูงสุดของบริษัท วิธีการทำงานเหมือนกันจะทำโครงสร้างไหน การทำงานจะเหมือนกันทุกโครงสร้าง แต่แตกต่างกันที่เปอร์เซ็นต์การจ่ายเท่านั้นเอง ทำงานเหมือนกันค่ะสมมติว่าฝั่งที่มา สองแสน เหมือนกันค่ะ สองแสน คะแนนฝั่งที่มาอยู่ที่ สามแสน คะแนนเหมือนกัน ทีมอ่อนจ่ายให้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็อีกคะแนนฝั่งน้อยตัด balance ที่ สองแสน อีก หนึ่งแสน ตรงนี้ก็ไม่ตัดทิ้งค่ะยกในรอบถัดไปให้กับเรา ยี่สิบสามคูณสองแสนเราอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาท สิบเปอร์เซ็นต์ คูณสองแสนเราอยู่ที่ สองหมื่น บาท รวมกันอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน บาท มาแปดรอบคูณแปด ตะกร้าใบนี้ตะกร้าสต็อกกิฟรับได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ต่อเดือน และถ้าถามว่ามีใครสูงสุดหรือยังหลายคนแล้วค่ะ หลายคนแล้วค่ะธุรกิจนี้นะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าโครงสร้างสต็อกกิฟทีนี้มันมีความแตกต่างอีกที่หนึ่งก็คือค่าบริหารสายงานจ่ายให้เราอีกในวันที่สิบ ถ้าลง mobile จ่ายให้ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าลงสต็อกกิฟจ่ายให้อีก หกเปอร์เซ็นต์ เอาจากไหนมาจ่ายให้กับเราเอาจากคะแนนที่เกิดขึ้นซ้ายขวาในรอบเดือนนั้นจากการที่เราเป็นคนชวนเขามา สมมติว่าในรอบเดือนนั้นเกิดขึ้นมา สองแสน กับ สามแสน ตัดเงินให้เราแล้วในค่ะแดงอาคารสุขสงแต่ยังยืมตัวเลขตรงนี้มาจ่ายกับเราอีกในวันที่สิบ สองแสนกับสามแสนเป็นห้าแสนถ้าลง mobile จ่ายให้ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ คูณห้าแสนออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันนี้ให้เราอีกค่ะในวันที่สิบ ถ้าลงสต็อกกิฟคูณให้ หกเปอร์เซ็นต์ จ่ายให้เราค่ะ สามหมื่น บาท ถ้าเป็นพี่พี่หมัก หมื่นห้าหรือ สามหมื่น คะ
ตอบ
ห้าไปแล้วเนาะอ่า
เอ อ มักตัวไหน
เป็นธรรมดา ทีนี้จะถามหน่อยค่ะว่า mobile กับสต็อกกิฟเนี่ยพี่หมักตัวไหนถามความชอบก่อนค่ะถามแค่ความชอบชอบตัวไหน
ชอบตัวเยอะ
ชอบตัวเยอะเนาะ
อืม
แต่ถ้าทำในเรื่องงานการลงทุน
อืม
ก็อย่าชอบตัวน้อยทุกคนจะเป็นแบบนี้แต่ต้องการผลลัพธ์ที่มากแต่มีธุรกิจอะไรคะที่ลงทุนน้อยๆและสามารถทำได้
ตัวน้อย อ่า
มากๆเป็นไปไม่ได้ค่ะมันตาม step ค่ะถ้าแต่มันดีอย่างหนึ่งธุรกิจนี้ถึงแม้ว่าเราจะลงทุนถามว่าเยอะไหมมันเยอะสำหรับมนุษย์เงินเดือนจริงไหมคะแต่สำหรับโดยที่เปิดร้านคอมพิวเตอร์ร้านอาหารลงทุนแค่แปดหมื่นเจ็ด แต่สามารถทำได้สูงสุดเกือบล้านเนี่ยจะบอกเลยไม่มีค่ะที่ลงทุนร้านคอมพิวเตอร์เกือบสองล้าน ได้กำไรต่อเดือนเดือนสามสี่หมื่น จุ้ยจะบอกว่าพอมาเจอธุรกิจนี้จุ้ยรู้เลยว่าโอ้ใช่แล้ว ธุรกิจอย่างแท้จริงธุรกิจเครือข่ายแท้จริงมันอยู่ตรงนี้นี่เอง พี่โอเคยผ่าน แอมเวย์ มาเคยผ่านอะไรตัวมาจุ้ยไม่ได้บอกว่าธุรกิจอื่นไม่ดีนะคะดีหมดแต่ว่าสิ่งที่เราทำน่ะ เราไม่ได้เงิน คนทำไม่ได้เงินแต่คนที่ได้ก็คือเจ้าของบริษัท ขายแทบตายบริษัทรวยเอาเลยเอาแต่มาทำตรงนี้ทำแทบตายเงินเข้าบัญชีเราแต่บริษัทเอาไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครทำมากได้มากใครทำน้อยได้น้อย มาเลยทำให้ทุกคนต้องได้ทำถึงจะได้ มันที่ชอบตรงนี้ถ้าทำแล้วมันเห็นผลลัพธ์ที่มากพอมันคุ้มค่า คนพอญาตนะคะคนอย่างพอพอเดเลกนะคะที่จะมาทำธุรกิจแนวนี้เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครเชื่อว่าพอเดเลกจะมาทำธุรกิจแนวนี้แมนอยู่บ่เคยรู้จักคนก่อนหน้านี้ไหมคะ
แม่นครับ รู้จัก
เสื้ออยู่บอกว่าจะมาเห็นธุรกิจแนวนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยแต่ละคนมันมีใครเชื่อค่ะแต่มันก็เป็นไปแล้วเนื่องจากว่าท่านดูธุรกิจนี้มานานแล้ว และที่สำคัญเพื่อนที่ทำก็คือมันถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามสคบ ไม่ใช่อันเรื่องหุ้นเรื่องอะไรที่เขาที่เขาลงทุนไปผมไม่เคยลงทุนกับเขาอยู่
อืม <laughs> อย่าง
ยังเนาะ อันนี้คือโครงสร้างโมบายกับสคริปต์และตอนนี้ค่ะมันมีช่วงโปรโมชั่นโปรโมชั่นก็คือคนคนหนึ่งสามารถมีได้สามรหัสก็คือแบบนี้ค่ะ อันนี้ขออนุญาตถามชื่อพี่พี่อย่างคะ
ออน
พี่ออนเนาะสมมติว่าพี่ออนเนี่ยตัดสินใจลงที่สามรหัส
อ๋อ
ลงโครงสร้างโมบายสามโมบายแบบนี้ค่ะสามโมบายแบบนี้รหัสแรกเป็นของเรารหัสที่สองของเรารหัสที่สามเป็นของเรามันดีแบบไหนนะคะทุกคนในที่นี้ลงที่สามรหัสหมดเลยค่ะ
ตรงนี้หมดเลย
แล้วจะเขียนใช่ค่ะลงที่สามรหัสหมดเลยจะเขียนให้ดูว่าทำไมเขาถึงลงที่สามรหัส มันจะมีเส้นทางได้อยู่สามเส้นทาง ที่เอาให้ดูให้ดีนะคะตรงนี้จะมีแค่เส้นทางเดียวแต่ตรงนี้มีถึงสามเส้นทาง และสามารถสร้างได้ถึงสี่ทีมทีมกทีมขอทีมคอและทีมงอแต่ตรงนี้สร้างได้แค่สองทีมถ้ารู้จักคนเยอะกว่านั้นต้องมาต่อท้ายค่ะแต่ตรงนี้สามารถปูหน้ากว้างได้เลยถ้าเขาไม่รู้จักกัน และถ้าเกิดว่าที่ลองเอาสองแสนกับสามแสนห้าแสนห้าแสนนี้เรามาปูหน้ากว้างดูเอาแค่สี่แสน เอาฝั่งละแสนคะแนนสมมติว่าตัวไอขอส่งมาอีกแสนคะแนน คอส่งมาอีกแสนคะแนน งอส่งมาอีกแสนคะแนน วิธีการตีกินเงินถ้ามีคะแนนเกิดขึ้นซ้ายขวาในรหัสที่สองตีกินเงินทันทีค่ะอย่าลืมนะคะเราลงที่สามโมบายมันจะคูณด้วย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงไหมคะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณหนึ่งแสนออกที่ สามหมื่นสองพัน บาท ตรงนี้ก็เหมือนกันมีอะไรเกิดขึ้นซ้ายขวาตีเงินให้ทันทีค่ะสามสิบสองเปอร์เซ็นต์คูณหนึ่งแสนออกอยู่ที่สามหมื่นสองพันบาท แต่ที่มันสุดยอดก็คือว่าหนึ่งแสนกับหนึ่งแสนตรงนี้ที่มันตัดกินเงินให้เราแล้วนี่ค่ะ มันยังดีดขึ้นเม็ดบนเขาเรียกว่าเด้งกินฟรีเปล่าหลักที่หนึ่งไม่ต้องทำอะไรค่ะ รวมกันขึ้นมาเป็นสองแสนตรงนี้ค่ะ